อาการผื่นแพ้ผิวหนังแล้วก็น้ำเหลืองเสีย ตามหลักการแพทย์แผนไทย เกิดมาจากการที่ธาตุทั้ง4คือดิน น้ำ ลม ไฟ มีการเสียสมดุลมาเป็นระยะเวลานาน เมื่อร่างกายเสียสมดุลค่ะ การที่เขาจะขับของเสียต่างๆก็ทำได้ไม่ดี เนื่องจากเกิดการติดขัดของเลือดและลม รวมถึงน้ำเหลืองด้วย ดังนั้นเมื่อเกิดอาการเสียหายนะคะ เสียสมดุลแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากภายนอก คือที่ผิวหนังเนี่ยที่จะเห็นได้ชัดเจน มันเกิดการติดขัดของเลือดและลม ดังนั้นการไหลเวียนโลหิตค่ะ ก็ควรจะต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย หรือสิ่งที่จะต้องดูแลที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของระบบการย่อยที่ไม่ดี นอกเหนือจากระบบการย่อยที่ไม่ดีแล้วค่ะ ก็ระบบขับถ่ายที่ไม่ดีทำให้ร่างกายมีการสะสมสารพิษสารเสียในปริมาณที่สูง นอกจากนั้นค่ะ การที่นั่งนิ่งเนิ่นนาน การเคลื่อนไหวตัวน้อยนะคะ หมายความว่าบางครั้งเนี่ยค่ะ เราทำงานด้วยความเพลิดเพลิน แล้วก็ทำให้โอกาสที่จะเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยไม่มี นอกจากนั้นก็ไม่ได้มีการออกกำลังกายตามควร สุดท้ายค่ะ คือการที่ร่างกายได้รับพิษจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละออง สารเคมี จะเห็นได้ว่าบางคนบอกว่าไม่ได้ออกไปนอกบ้าน ไม่ได้ทำงานนอกบ้าน แต่ทำไมยังมีอาการอยู่ตรงนี้ก็ต้องหันมามองนะคะว่าร่างกายของเราค่ะมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับสารพิษสารเคมีมากน้อยแค่ไหน อย่างเช่นในกรณีของแม่บ้านนะคะ เราก็คงจะหลีกเลี่ยงเรื่องของการใช้สารเคมี เช่น น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างห้องน้ำ สารเคมีต่างๆ ผงซักฟอกค่ะ บางคนแพ้นะคะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าไม่รู้ว่ามาจากอะไร แต่พอเราหันไปมองจริงๆแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ คือสารเคมีทั้งสิ้น นอกจากนั้นแล้วค่ะ บางคนนะคะ ก็ยังจะมีการกลกผมบ่อย ดัดผมบ่อย เปลี่ยนสีผมบ่อยๆ มี FC ท่านหนึ่งค่ะ ก็ติดต่อมาปรึกษาและบอกว่ามีปัญหาเรื่องของน้ำเหลืองเสียหลังจากที่พูดคุยกันไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเธอเปลี่ยนสีผมเนี่ยทุกเดือน อันนั้นคือเป็นความสุขส่วนตัว เพราะคิดว่าอันนั้นคือช่วยให้เธอมีการเปลี่ยนแปลงร่างกายเป็นความสุข แต่ความสุขตรงนั้นค่ะ มันเป็นสาเหตุที่ทำให้อาการของน้ำเหลืองเสียของเธอกำเริบ จากเดิมที่มีตุ่มคันบางจุดบางตำแหน่ง กลายเป็นว่ามันเริ่มที่จะเห่อไปหลายๆที่ หลังจากที่เราได้พูดคุยกันนะคะ เธอก็มีโอกาสได้ปฏิบัติตามคำแนะนำไม่ว่าจะเป็นการหลีกเลี่ยงอาหารการกิน สิ่งกระตุ้นเร้าต่างๆ แอลกอฮอล์หรือว่าอาหารรสเผ็ดรสหวาน อาหารหมักดองอาหารแปรรูปนะคะ เธอก็หลีกเลี่ยงแล้วก็นอนเร็วขึ้น หลังจากนั้นค่ะอาการเธอก็ดีขึ้นแต่ที่สำคัญค่ะเธอหยุดการเปลี่ยนสีผม ตรงนี้ช่วยได้มากเลยนะคะเพราะว่าแม่บ้านเองค่ะมีส่วนที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับสารเคมีค่อนข้างที่จะเยอะ งานก็หนักนอนก็ดึกนะคะใครจะบอกว่าแม่บ้านเนี่ยทำงานสบายๆ อาจจะไม่จริงนะคะเพราะว่าแม่บ้านทำงานทั้งวันโอกาสที่จะพักผ่อนน้อยหลายคนจะเข้าใจว่าเอ้าทั้งวันก็คือทำงานอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ไปออกกำลังกายเพราะคิดว่ามันเหมือนกัน ในความเป็นจริงไม่ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นเรื่องของอริยาบถนะคะที่เราจะต้องไปทำงานโน่นนี่นั่นแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คืออย่านอนดึกค่ะเพราะว่าการนอนดึกเนี่ยจะทำให้ปัญหาเรื่องของ น้ำเหลืองเสียเนี่ยกำเริบขึ้นได้และที่สำคัญค่ะต้องขับถ่ายเป็นประจำทุกวัน หลายคนไม่คิดว่าจะมีปัญหามาจากเรื่องของการขับถ่าย แล้วก็บางทีไม่ถ่ายหลายๆวัน ตรงนั้นจะทำให้อาการกำเริบไม่เชื่อลองสังเกตดูนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาน้ำเหลืองเสียเนี่ยพอไม่ถ่ายหลายๆวัน ร่างกายเขาพยายามที่จะขับพิษออกดังนั้นเขาก็จะส่งออกมาตามผิวหนังของเราเนี่ยแหละค่ะ อย่าลืมอาบน้ำนะคะแล้วก็ใช้สบู่ที่จะเป็นสบู่ยาทองพันชั่งนะคะขาไก่ดำอย่างนี้เป็นต้นนะคะสามารถที่จะดูแลฆ่าพิษ เชื้อต่างๆเชื้อรากลากเกลื้อนนะคะสามารถที่จะดูแลได้หลังจากนั้นซับตัวแห้งแล้วก็ทาครีมเพื่อที่จะช่วยให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นตลอดเวลาอย่าให้ผิวแห้งค่ะเพราะว่าถ้าผิวแห้งแล้วเนี่ยมันจะทำให้ยิ่งเกิดอาการคันได้ แล้วถ้าหากว่า เราทำงานเหงื่อออกทั้งวันก็ใช้วิธีว่าอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยก็ทาด้วยน้ำเกลือนะคะน้ำเกลือก็คือเป็นน้ำเกลือที่เราซื้อจากที่ร้านขายยาในตู้เย็นให้เย็นๆก่อนค่ะเสร็จแล้วเอาสำลีมาเทเอาน้ำเกลือนะคะมาเช็ดบริเวณที่เรามีปัญหาน้ำเหลืองเสียผื่นคันต่างๆเหล่านั้นค่ะแล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้มันแห้งหรือก็ซับแห้งนะคะแล้วก็ค่อยทาครีม ถ้าเราสามารถดูแลได้แบบนี้เบื้องต้นนะคะอาการน้ำเหลืองเสียผื่นคันสะเก็ดเงินนะคะอาการต่างๆก็จะทุเลาเบาบางลงได้และที่สำคัญหลีกเลี่ยงอาหารแสลงค่ะเพราะนั่นเป็นเข็มทิศที่จะบอกได้ว่าอาการของคุณจะหายหรือไม่หาย อาหารสำคัญที่สุดค่ะ ยาเป็นเพียงแค่ตัวช่วย ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะคะแล้วถ้าท่านมีปัญหา ผื่นคันน้ำเหลืองเสียอยากจะแก้ไขเพราะว่ากินยาแก้แพ้มาหลายปีแล้วนะคะแล้วยังไม่ดีขึ้นแล้วก็ได้ทดลองวิธีอื่นๆมาแล้วแล้วยังไม่ดีขึ้นดิฉันแนะนำให้ดูแลด้วยธรรมชาติบำบัดและสมุนไพรค่ะ ต่อมาแล้วก็ปรึกษานะคะดิฉันเซตเวลาไว้ให้15นาทีโดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆฝากแชร์ต่อเป็นกำลังใจนะคะกด repost ไว้ค่ะกดติดตามไว้เพื่อที่ว่าเราจะได้มาพบกันอีกในคลิปสาระดีๆแบบนี้แล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ